ถ้าคุณอยากรวยปีหน้า วันนี้คุณต้องเลิกทำสามสิ่งนี้ เพราะนี่คือสามนิสัยที่จะขัดขาคุณทุกครั้งที่คุณกำลังจะโต ผมรู้นะครับว่าทุกคนอยากจะรวย แต่มีไม่กี่คนที่กล้าเลิกทำในสิ่งที่กำลังขัดขาตัวเอง เราทุกคนต่างอยากรวย อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีอิสระมากขึ้น อยากมีเงินเหลือพอที่จะดูแลคนที่เรารัก แต่ผมถามจริงๆ แล้วคุณกำลังใช้ชีวิตแบบคนที่อยากรวยอยู่หรือเปล่า คำว่าอยากบางครั้งมันอาจจะยังไม่พอนะครับ บางครั้งสิ่งที่ขวางเราไว้มันไม่ใช่เพราะเราไม่ทำเพิ่ม แต่มันคือเราไม่ยอมเลิกบางอย่างที่มันผิดอยู่ เหมือนคุณกำลังพายเรือ แต่ข้างล่างเรือนั้นกำลังมีรูรั่ว ต่อให้คุณพายแรงแค่ไหน สุดท้ายเรือนั้นก็ยังจมอยู่ดี วันนี้ผมจะพาทุกคนมาช่วยกันปะรูรั่วนั้นให้ทัน ก่อนที่ปีหน้าจะกลายเป็นปีที่คุณพลาดแล้วพลาดอีกโดยที่คุณไม่รู้ตัวข้อที่หนึ่งนะครับ นั่นคือคุณต้องเลิกใช้ก่อนคิด แล้วบอกตัวเองว่าเดี๋ยวหาเพิ่มเอาก็ได้ นี่คือพฤติกรรมของคนจำนวนมากนะครับ ที่ทำให้จนซ้ำซ้อน เพราะเขาใช้เงินแบบไม่รู้ตัวว่านี่ไม่ใช่แค่การใช้จ่าย แต่มันคือการดึงเอาเงินของอนาคตมาใช้ ยกตัวอย่างนะครับ คุณไปเจอโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็ตัดสินใจซื้อ ทั้งๆที่คุณไม่ได้วางแผนจะซื้อด้วยซ้ำไป หรือว่ารู้ว่าเงินเดือนยังไม่ออก แต่คุณก็ใช้ไปก่อน เดี๋ยวรูดบัตรเอา หรือว่าซื้อของแพงเพราะกลัวตกเทรนด์ไม่อยากดูเป็นคนธรรมดาทั่วไป เห็นไหมครับว่าปัญหาไม่ใช่แค่ว่าเงินหายไป แต่ปัญหาคือคุณไม่ได้คิดระยะยาวเลยว่าสิ่งที่คุณซื้อมันสร้างอะไรให้ชีวิตนอกจากความรู้สึกดีแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากรวยในปีหน้า คุณต้องเริ่มสร้างกฎส่วนตัวทันทีตั้งแต่วันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะซื้อของสิ่งไหนที่ราคาเกิน หนึ่งพัน บาท คุณอาจจะใช้เวลาในการไตร่ตรองทบทวนคิดดูก่อนสักวันสองวัน ถ้าคุณไม่มีแผนในการที่จะซื้อของสิ่งนั้นๆ คุณอาจจะต้องหักห้ามใจซื้อในทันที หรือเวลาที่เงินเดือนคุณออกเนี่ย ให้คุณหักเก็บก่อนเลย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ยค่อยวางแผนใช้เงินนั้นนี่ไม่ใช่การงกนะครับ แต่มันคือวินัยเพื่อให้เงินของคุณนะโตทันเป้าหมายของคุณได้ มาต่อกันที่ข้อที่สองนะครับ คุณต้องเลิกทำงานแค่เพื่อรอดไปวันๆ แล้วเริ่มทำงานเพื่อให้คุณเติบโตขึ้น คนส่วนใหญ่นะครับจะมองว่างานน่ะคือหน้าที่ไปทำให้ครบแปดชั่วโมง ได้เงินแล้วก็จบไป ขอแค่ไม่โดนไล่ออกก็เท่ากับโอเคแล้ว แต่ความเป็นจริงก็คืองานมันเท่ากับเวลาชีวิตของคุณที่กำลังถูกแลกไปกับเงินนั้นและถ้าคุณเอาเวลาไปแลกแค่เงินเดือนซ้ำๆแบบเดิมทุกปีคุณจะไม่รวยขึ้นอย่างแน่นอนครับผม คนที่โตในงานประจำเนี่ยเขาไม่ได้รอหัวหน้าขึ้นเงินเดือนนะครับ แต่เขายกระดับตัวเองก่อนจนบริษัทกลัวที่จะเสียเขาไป คุณลองถามกับตัวเองในวันนี้นะครับ ว่าคุณเนี่ยเรียนรู้อะไรใหม่ๆในเดือนนี้แล้วหรือยัง งานของคุณที่กำลังทำเนี่ยมันทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้บ้างหรือเปล่า หรือถ้าคุณลาออกในวันนี้ คุณจะมี skill ที่ตลาดกำลังต้องการตัวคุณอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณอยากรวยในปีหน้า อย่าแค่ทำงานให้มันจบจบไปครับ แต่ต้องใช้ทุกงานให้พัฒนาตัวคุณเองไปด้วยอยู่เสมอๆ ข้อที่สามนะครับ คือเลิกหาข้ออ้าง แล้วเริ่มหาทางเลือกใหม่ๆ นี่คือพฤติกรรมที่จะฝังลึกและมักมาในรูปแบบของประโยคที่ดูเหมือนเป็นเหตุผลดีๆ ประโยคที่คุ้นเคยนะครับ ฉันยังไม่มีเวลาเลย ฉันยังไม่มีต้นทุนเลย ฉันไม่เก่งเท่าคนนู้น ฉันไม่เก่งเท่าคนนี้ ฉันมีภาระมากมาย นี่แหละครับ คุณรู้ไหมว่าข้ออ้างเนี่ยมันไม่เคยหายไปจากชีวิตเราเลย ถ้าเราไม่ฝึกหาทางออกให้เก่งกว่ามัน คนที่รวยขึ้นทุกปีนะครับ เขาไม่ได้เริ่มจากการที่มีครบทุกๆอย่าง แต่เขากล้าพูดกับตัวเองว่าไม่มีเวลา งั้นเราก็ตื่นเช้าขึ้นสัก สามสิบ นาทีได้ไหม ไม่มีทุน ฉันอาจจะเริ่มจากเวลาที่มีเป็นต้นทุนแรก ฉันยังไม่เก่งพอ งั้นเราอาจจะเรียนจากของฟรีวันละนิดวันละน้อยไปก่อน เห็นไหมครับ ว่ามันเป็นเพียงการบิดมุมคิดเปลี่ยน mindset เพียงนิดเดียว ถ้าคุณอยากรวยในปีหน้าเนี่ย คุณต้องเริ่มเปลี่ยน mindset ก่อนว่า ฉันต้องมีทุกอย่างให้พร้อมก่อน ให้กลายเป็นฉันแค่ต้องพร้อมที่จะเริ่ม แม้ยังไม่มีอะไรเลย จดเอาไว้เลยนะครับ ประโยคนี้นะครับ ฉันแค่ต้องพร้อมจะเริ่ม แม้ยังไม่มีอะไรเลย สรุปสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคุณอยากรวยขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ในเดือนหน้าหรือปีหน้า คุณไม่จำเป็นต้องหาเพิ่ม แต่คุณต้องเลิกทำสามสิ่งนี้ที่ผมบอกในทันที เลิกใช้ก่อนคิด เลิกทำงานแบบอยู่ไปวันๆ เลิกบ่นแล้วก็เริ่มลงมือทำ เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบที่ไม่ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ แต่ต้องเริ่มให้ได้และทำให้ต่อเนื่อง เพราะปีหน้าอาจจะเปลี่ยนได้จริงหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้านาย แต่มันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้คุณกล้าหยุดความเคยชินเดิมๆของชีวิตคุณหรือยัง แล้วเริ่มใช้ชีวิตแบบที่คนรวยเขาคิดกัน หรือคนรวยเขาทำกัน เพราะถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ ปีหน้าอาจจะเป็นปีแรกที่คุณจะบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่ได้แค่รอด แต่ฉันกำลังรวยขึ้นได้จริงๆ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าถ้าคุณเลิกอะไรเป็นอย่างแรกแล้วจะทำให้คุณน่ะรวยขึ้นได้อย่างแน่นอน แชร์กันมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Mr.Qeng พัฒนาชีวิตให้เก่งรอบด้าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณมากๆครับ